สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้านางสาวกฤชอร รัศมีรัชกุลนะคะ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษนะคะ จบปริญญาตรีคบคณิตศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ปริญญาโท กสม วิจัยและประเมินผลทางการศึกษาที่มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ เป็นครูหมวดวิชาคณิตศาสตร์แผนกวิชาสามัญสัมพันธ์อยู่วิทยาลัยเทคนิคพิจิตรสังกัดคณะกรรมการการอาชีวะกระทรวงศึกษาธิการนะคะ วันนี้ข้าพเจ้าได้ปรับปรุงหลักสูตรเพิ่มเติมในการคิดค้นปรับเปลี่ยนเป็นแบบอย่างที่ดีการพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้ผสมผสานตามรูปแบบซิปบ้าที่ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์สำหรับนักศึกษา ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้นะคะหรือ PLC นะโดยการส่งเสริมความคิดสร้าง นะคะหลักสูตรนี้นำมาจากอ้างอิงมาจากหน้า 88 ของโครงสร้างหลักสูตรประกาศนียบัตรพุทธศักราช 2567 นะคะตามที่ข้าพเจ้าได้ทำประเด็นท้าทายไว้กับ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคพิจิตรนะคะประเด็นท้าทายความคิด คิดค้นปรับเปลี่ยนและเป็นแบบอย่างที่ดีในหัวข้อการอ้างเหตุผลนะคะการอ้างเหตุผลในหน่วยตรรกศาสตร์นะคะการเรียนการสอนในรูปแบบผสมผสานนะมีทั้งออนไลน์และออนไซต์นะคะก็คือนักศึกษาจะเข้ามาเรียนในห้อง 324 หรือออนไลน์นะคะแล้วสื่อก็จะมีทาง YouTube ทาง Facebook ทาง LINE แล้วก็จะมีห้อง LINE อาทิเช่นอันนี้ค่ะอันนี้แผนกคหกรรมมาส่งงานคุณครูก็จะแบบ พอเวลานักศึกษาส่งงานเนี่ยคุณครูก็จะนำงานของนักศึกษาแต่ละคนเนี่ยไปวิพากษ์งานเพื่อฝึกให้นักศึกษามีความคิดสร้างสรรค์นะคะ นี่งานนักศึกษานะคะ
เหตุข้อแรกคือ ตาลชอบอาหารอินเดียหรืออาหารไทย
เป็นคลิปนะคะเป็นคลิปที่นักศึก
ข้อที่สองตาลไม่ชอบอาหารอินเดีย
ษาเขาจะได้ฝึกตั้งโจทย์ในชีวิตประจำวันที่เกี่ยวกับบริบท
ผลคือตาลชอบอาหารไทย
ของ ตัวเองในแต่ละแผนกนะ
แทนค่านะคะ
โจทย์จะไม่เหมือนกันเมื่อนักศึกษาได้เรียนเสร็จละ
P แทนอาหารอินเดีย Q แทนอาหาร
นี่ค่ะ อันนี้ของแผนกคหกรรมนะ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่าง นี่
สวัสดีค่ะ
แล้วก่อนที่ข้าพเจ้าจะสอนนักศึกษาแต่ละแผนกเนี่ยจะเตรียมการสอนไปก่อนนะคะเพื่อให้นักศึกษา
นางสาวชิชนกฉิมช้า สอพ1 ทวิ เลขที่ 1 นะคะ วันนี้จะมาอธิบาย
รู้ว่า
2 เหตุ1 ผล
นักศึกษาจะเรียนกับครูกฤชอรรัศมีชกุลแต่ละครั้งเนี่ยได้อะไรกลับไปจะชี้แจงนะคะ
เหตุข้อแรกคือ 1. มีนาจะกินข้าวหรือจะไปเที่ยว 2
อันนี้คลิป อันนี้เป็นตัวอย่างนะที่นักศึกษา
ชาครยำยิ้ม
ได้ฝึก
สอพหนึ่งทวิ เลขที่2ค่ะ วันนี้จะมาอธิบาย
ได้ฝึกโจทย์คิดเองนะคะ เรียนแล้วเราจะคิดโจทย์เอง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวราตรีจันทวงศ์
นะประยุกต์ใช้
สอพหนึ่ง
นี่ค่ะ แล้วก็จะมีรายกลุ่มอีกห้องหนึ่งจะเป็นแผนกคอมพิวเตอร์นี่ค่ะ เราจะเตรียมการสอนไปทุกวันนะคะแล้วพอเตรียมการสอนเสร็จ ในชั่วโมงเราก็จะนำสู่นักเรียนว่าเอ๊ะใครทำโจทย์อะไรผิดอะไรตรงไหนเราก็จะดูลักษณะของโจทย์ที่นักศึกษาทำนะคะอาทิเช่นลักษณะอันนี้อ๋ออันนี้เป็นวิชาแคลคูลัสนะคะเราก็จะนำมาวิพากษ์ครูกฤชอรรัศมีกุลก็สอนแคลคูลัสด้วยนะคะสอนแผนกไฟฟ้านะคะกับแผนกช่างยนต์ในเทอมนี้นะคะแล้ว อันนี้ ไฟล์ทั้งหมดนี้เราก็จะส่งให้นักศึกษาในไลน์กลุ่มนักศึกษาไม่จำเป็นต้องมีหนังสือไม่ต้องซื้อหนังสือก็ได้นะเพราะว่าความจำเป็นของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะแล้วสอนเสร็จเราก็จะทบทวนว่าแต่ละวันเราสอนเรื่องอะไรไปเราก็จะส่งอันเนี้ยไปให้นักศึกษาดูนะคะ จากการสังเกตมา4หรือ5สัปดาห์เนี่ยนักศึกษาฝึกความคิดสร้างสรรค์แต่ละคนเนี่ยได้พัฒนาการได้ดีขึ้นนะคะอันนี้การวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็ส่งไฟล์ตรรกศาสตร์นี่นะคะตรรกศาสตร์นักศึกษาก็สามารถส่งเมื่อเราส่งเสร็จเราก็มาสแกนเมื่อนักศึกษาเราสแกนเสร็จนักศึกษาก็จะได้ใช้แท็บเล็ตของครูนำเสนอเรื่องนี้ผ่านหน้าจอทีวีณห้อง324ไปพร้อมๆกันนะคะถ้ามีอะไรที่ปรับปรุงแก้ไข Research and Development ทางด้านการศึกษาวิชานี้ รบกวนผู้เชี่ยวชาญหรือทุกท่านแนะนำกฤชอรรัศมีชกุลมาได้นะคะพร้อมจะน้อมรับเพื่อเอามาพัฒนาการศึกษาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปขอบพระคุณนะคะติดตามตอนต่อไปสวัสดีค่ะ